มีเรื่องอะไรจะเล่าให้แม่ฟังไหม มีเรื่องอะไรเล่าให้ฟังไหมลูก มันเป็นยังไงครับ มันเป็นยังไงนะ มันเป็นยังไงนะ มันเป็นยังไง อาการมันเป็นยังไงบอกแม่หน่อยสิ มันเป็นอย่างนี้เหรอ อาการมันเป็นแบบนี้เหรอลูก อาการมันเป็นแบบนี้เลยเหรอ โอ้ อาการมันขนาดนี้เลยเหรอ จริงเหรอลูก จริงเหรอครับ จริงเหรอลูก ทำไมอ่ะ ทำไมตอนอยู่บนบ้านกรีดกรีดอยู่ข้างล่างไม่กรีดไม่การเลย รักษามารยาทเหรอคะ อ๋อ ว่าไปกรีดเสียงดังอยู่บนบ้านเหรอ จริงเหรอ เอาไปกรีดอยู่บนบ้านเหรอลูก หืม ฮะ ใช่ ใช่ ใช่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  ใช่ น้อง Kaptan คนเก่งครับผม ทำไมแลบลิ้นล่ะลูกแลบลิ้นทำไมจะกินอะไรอ่ะกินแมงเม่าเหรอ จะกินแมงเม่าเหรอ จะกินแมงเม่านะ โอ้ไม่มีแมงเม่าให้กินหรอกอยู่เนี่ย ฝนไม่ตกไม่มีแมงเม่าหรอก ไม่มีแมงเม่า
ชอบใจมากดูดิ อายา อายา อายาเหรอ อะไรวะ อะไร
พ่อมาหยอกหนูเร็วๆ
อุ้ยแรงไหมวะ ยัง
เบอร์3พ่อจ๋า จ๋าหยอกหนูหน่อย
อะไร อะไร อะไรวะอะไร
ผมทิ่มตาลูกเหรอ
อะไร มันไม่หอม หอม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  หอมแล้วหอมแล้วหอมหอม หอมแล้วหอมแล้ว หอม Kaptan เนี่ยพ่อหอมแล้ว อะไร อาคุยอะไรกับพ่อฮะอาคุยดิฮะคุยกับพ่อก่อนคุยอะไรฮะอาคุยอะไรฮะหอมสิหอมสิ ไอ้หอมอีกแล้ว หอมที่เดียวเองทีเดียวหลายทีหลายรอบเนาะหอมแค่ทีเดียวเนาะ หอมที่เดียวแต่หลายรอบเนาะ พ่อบอกว่าหอมหนูที่หอมทีเดียวที่เดียวเอง พ่อกดไป3 ที 5 ทีแล้วเนี่ยฮะใช่ไหม เอ้ย อะไรลูกฮะอะไรโอเคโอเค ไอ้ ไอ้ ไอ้ถีบมันนี่ ไอ้ ไอ้ มันเก่งหน้า มันเก่งหน้า ไอ้ มันเก่งมันเก่งหน้า ไอ้ ไอ้